Got a switchblade in my mind now. Got it on me every time now. Got a good days in my right now. Put it on me, you would die now. Got a switchblade in my mind now. Got it on me.
ไฟบอกเกียร์นะ CBR 650 ตัว F นะ ใช้ได้ทั้ง CB CBR CBR 500 CBR 500R F X ใช้ได้หมดเลยครับปี 2018 ลงไปฮะก็จะเป็นของ AMZ ของเรานะ เปิดกล่องมาก็จะมีตัวไฟบอกเกียร์เป็นปลั๊กตรงรุ่น มีกาวที่ไว้แปะตรงนี้เข้ากับตัวรถนะ สายที่เอาไว้มัดไว้จัดเก็บสายไฟ แล้วก็มีคู่มือ วันนี้เราก็จะมาทดสอบให้ดูว่ามันติดตั้งยากไหมใช้ได้จริงหรือเปล่า มีสองสีอะมีสีแดงกับสีน้ำเงินเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูขั้นตอนแรกก็เปิดเบาะมาเลย แล้วเราก็หาปลั๊ก DLC เป็นปลั๊กวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยจะเป็นหัวสีแดงนะที่มีสี่รูเงี้ยอยู่ใกล้ๆกับกล่อง ECU อยู่ใกล้กับแบตถ้าเป็นของพวกตัว 500 นะครับ จะอยู่แถบๆเนี้ยมันจะมีเนี่ยไอ้ยาอย่างเงี้ยครอบไว้ หาปลั๊กตัวนี้เจอวิธีการแกะก็เนี่ยครับงัดออกมาได้เลยง่ายนิดเดียวแล้วก็ตัวนี้เอาเก็บไว้ตัวไฟบอกเกียร์ของเราเสียบเข้าไปได้เลยแทงเข้าไปได้เลยเปิดกุญแจนะครับ แล้วก็เปิดไปที่สวิตช์ start off run ปึ๊บครับมันจะเด้งอย่างนี้ให้เราเซตค่าแต่ว่าตัวคลิปวิดีโอในการเซตค่าเดี๋ยวเราจะให้กับทางลูกค้าของเพจนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมอีกทีนึงตอนที่มันสามารถใช้ได้แล้วนะครับผมเกียร์ 1ฮะเกียร์ 2ฮะเกียร์ 3เกียร์ 4ครับเกียร์ 5ครับโอเคเกียร์ 6ครับใช้งานได้ปกติครับผมสินค้าตัวนี้นะครับของ AMZ ทางเราก็มีรับประกันนะครับทั้งหมด 6 เดือน ก็ให้ลูกค้าเก็บกล่องนะครับ แล้วก็เก็บคู่มือนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้ไว้นะเป็นกล่องที่ว่าเรารับประกันทั้งหมด 6 เดือนนะเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ในระยะเวลา 6 เดือน
Switchblade in my mind now. Got it on me every time now. Got a good days in my right now. Put it on me, you would die now, yeah, yeah.